เชื่อไหมล่ะคะว่าแค่ 7.5 ล้านบาท คุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของพูลวิลล่า 2 ชั้นพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัว สวัสดีค่ะ พิมพ์นะคะ พิมพ์เป็นตัวแทนอสังหาริมทรัพย์ บ้านและคอนโดในเชียงใหม่ วันนี้พิมพ์จะพาทุกคนมาชมพูลวิลล่า 2 ชั้นพร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวค่ะ สระว่ายน้ำที่มีอุณหภูมิมากกว่า 20 องศาตลอดทั้งปี และไม่ได้สร้างมาเพื่อว่ายน้ำอย่างเดียว คุณสามารถสังสรรค์และปาร์ตี้กับเพื่อนๆได้อีกด้วยค่ะ บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ เพียงคุณเดินเข้ามาจะเห็นได้ว่าพื้นลามิเนตคุณภาพสูง สไตล์การตกแต่งบ้านเรียบง่ายและเน้นใช้งานได้จริงค่ะ ห้องนั่งเล่นและห้องทานข้าวตกแต่งกระจกบานใหญ่ทั้ง 4 ด้านเพื่อเพิ่มความสว่างให้กับตัวบ้าน นอกจากนี้คุณยังสามารถเดินตรงไปยังสระว่ายน้ำได้ สะดวกมากที่คุณจะจัดปาร์ตี้บาร์บีคิวกับเพื่อนเป็นครั้งคราวค่ะ กลับมาที่ห้องโถงใหญ่ทางด้านซ้ายมือของเราจะเป็นห้องว่างที่มีแสงสว่างเพียงพอสำหรับใช้เป็นห้องทำงานได้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวขนาดใหญ่ที่คุณสามารถโชว์ฝีมือทักษะทางทำอาหารได้อย่างเต็มที่ และยังมีระเบียงที่สามารถเชื่อมต่อกับข้างนอกอีกด้วยค่ะ ด้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนขนาดใหญ่มีแสงสว่างเพียงพอและมีระเบียงแยกออกจากตัวบ้าน ด้านขวามือจะเป็นห้องเล็กและห้องรับแขก เราจะจัดเตรียมทุกอย่างอย่างครบครัน ด้วยเฟอร์นิเจอร์ใหม่ครบชุด แอร์ 5 เครื่อง ตู้เย็น เครื่องซักผ้า และเครื่องทำน้ำอุ่น แค่นี้ก็เพียงพอกับครอบครัวแล้วใช่ไหมล่ะคะ คุณชอบพูลวิลล่านี้ไหมคะพูลวิลล่าราคา 7.5 ล้านบาท ราคาเช่า 75,000 บาทต่อเดือน พิมพ์คิดว่ามันจะง่ายขึ้นไหมคะ ถ้าเราเช่าอยู่ด้วยกันทั้งครอบครัว หากคุณสนใจสามารถ inbox เข้ามาหาพิมพ์ ซื้อบ้านในเชียงใหม่ให้เราดูแลคุณไม่ขาดทุนแน่นอน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพิมพ์ด้วยนะคะ มาซื้อบ้านกันค่ะ